การสั่งไฟงัวครับ
หมดแดงหมดแดงหมดแดง
รอมัวรอมัวรอ
ราคาอยู่ตัวแดงนะครับราคาอยู่ตัวแดง ยังมาต่อหัวนะครับยังมาต่อหัว
หมดแดงหมดแดง
สามสองต่อสามสองต่อ
ยังไม่ต่อหัวยังไม่ต่อหัว
ยังมาต่อหัวนะครับยังมาต่อหัว
ห้าร้อยปลอก วัน ห้านี่โอ้โห แดง ฮะ ฮะ ว่าไปเลยเขา
เรื่อง
บนนี่เขาอยากเล่นน้ำเงินเหมือนนี่วัน
ยังมาต่อหัวนะยังมาต่อหัวนะ
หัวต่อหัวก็เข้าได้เสียทุกกรณีแหละครับ
เอาละต่อหัวนะครับต่อหัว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  บุตรยอดคีรี เป็นไฟดำนะครับ แดงงามเพชรเศรษฐีเจ้าการ์ตูนนี่เป็นไฟแดงครับเป็นไฟแดง แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวา
เกียรติตรงไม้ครับการตั้งเกียรติตรงไม้ครับ
ห้าสี่รองห้าสี่รอง ราคาเบียดเบียดนะครับราคาเบียดเบียด
การตั้งเกียรติตรงไม้ครับการตั้งเกียรติตรงไม้ครับ
ก็ตัวตัวตัวเป็นอะไรอย่างไรเดียวก็ แล้วไปเล่นเงิน
ราคาอยู่เด้งราคาอยู่เด้งราคาอยู่เด้ง
ตรงเขาได้กันนะครับแต่ตัวดำนี่เขาวงวงกว่า ราคาเบียดเบียดครับราคาเบียดเบียด
ทำห้าร้อยไป
ไอ้ดำดิ้นไป ชนแล้ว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 ดำจี้ไปดำจี้ไปดำจี้ไป
ดำกำไปดำกำไป แดงกำหัวตรง
แดงเคลียร์ไปแดงเคลียร์ไป
แดงแดง
หมดแดงหมดแดง
ตั้งเข่าเคลียร์หน้าดีนะครับตัวแดง
ฮะ มัน ไม่ได้ผมผมหลบพี่คนเดียวนั่นแหละ ผมหลบพี่คนเดียว
ไอ้แดงงัดไปแดงจุกไป ห้าราคาอยู่ดำนะครับราคาอยู่ดำดำเขาวงนะครับ ห้าสามต่อห้าสามต่อราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ
กาเป็นโดแล้วมาจับเสมอ
เอ้ยแดงอัดไปแดงจุกไป
ดำเป็นตัวนี้ มาจับมือเราอย่างเงี้ย
ราคา อยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำ
เกียไปดำเกียไป
ดำขึ้นไป
ดำเกียไป
เอ้ย เมื่อไหนเมื่อกันครับเมื่อไหนเมื่อกัน เมื่อในเมื่อกันเมื่อในเมื่อกัน
ผมขาวแล้ว
เมื่อดำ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  ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ
มาได้มาได้มาได้ ว่าไปเลย ต้นเสมอ
ดำเกี้ยไปดำเกี้ยไป ดำเกี้ยไป ดำเกี้ยไป ดำเดินกันมา ดำเดินมา
ดำเป็นตัวเดินนะครับดำเป็นตัวเดิน
หัวยืนยกอยู่บนนะนะ
ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำดำขี้มาดำเกียดำขี้มาดำขี้มา
ดำกี้มาดำกี้มาดำกี้มา ดำเกี้ยไป
แดงขี้ไปแดงขี้ไป
แดงเกี้ยไป เออเออดำหวาบลือ
ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง
ดำหวาบลือ ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง
ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง
ดำเกี้ยไป ดำเกี้ยไป แดงหวาบลือดำหวาบลือ
เฮ้ยไอ้ดำมาได้ดำมาได้ดำมาได้
เกี้ยไปแดงเกี้ยไป
ตัวดำมาจะไอ้แดงทิ่มไปแดงแทงไป
แดงทิ่มไป ราคาอยู่แดงนะครับราคาอยู่แดงสมาชิกราคาอยู่แดง
ราคาอยู่แดงนะห้าสามต่อห้าสามต่อห้าสามต่อ ตัวดำนี่มีประโยชน์ละลดประโยชน์แล้วมีอาการนะครับตัวดำ สองหนึ่งต่อสองหนึ่งต่อสองหนึ่งต่อ
ราคาอยู่แดงครับราคาอยู่แดง แดงนี่ตั้งเก้าดีนะครับตั้งเก้าดีแดงคำหน้าภาคไว้เลย แดงคำหน้าภาคไว้แดงแดงไป
ไอ้ดำจะไป
แดงทิ่มไป
เอ้ย
น้ำมันเกี้ยม
ดำจะไป ดำขี่มาหนนึงแล้วนะครับตัวดำ
ดำตื้อเขานะดำตื้อเขาอยู่บนดำตื้อเขาอยู่บน
ดำเดี๋ยวเขาจะคอยบนครับ ดำพักไว้ดำพักไปดำผมไว้ดำผมดำดำดำ
ดำโกมดำโกมดำโกม
เอ้ยตัวแดงมาไหน
ลบมาวัดรงแล้วครับเรามายิกลบมาวัดรงดำโกมดำ
เอ้ยอย่าหัวเรืออย่าหัวแดงนอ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 ไปแล้วไปแล้วโอ้ ดำวิ่ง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  แดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียว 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 โอ้หม่อนสมาธิเลย สนามนี้
แดงรออยู่มือแดงรออยู่มือ
เด็กๆข้างรั้วระวังนะครับเด็กๆระวังนะครับ
แดงรออยู่มือครับแดงรออยู่มือครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับไม่น่าจะมีปัญหา
ห้านาทีนะครับห้านาที
ยังกำไม่ติดยังกำไม่ติดกับสมาชิกยังกำไม่ติด
ห้านาที
ยังกำไม่ติดกำติดแล้วครับกำตัวดำติดแล้วครับกำตัวดำติดแล้วสมาชิกกำตัวดำติดแล้ว
ต่อหัวก็ต่อหัวก็
ต่อว่าต่อเข้าไหมต่อว่าต่อเข้าไหม ต่อว่าต่อเข้าไหมครับสมาชิก
อ้าวต่อหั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 ว
ต่อว่าต่อเข้าไหมแล้วครับ
ไอ้ดำนิ่มไป
ต่อว่าแตกดำเต็มไป ต่อว่าต่อเข้าไหม
ไอ้ดำนิ่มไป แดงนิ่มขึ้นมาแดงเหยียบไปแดงท่อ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 ไปแล้วครับไปแล้ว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 
แดงชนะแดงชนะแดงชนะ
แดงชนะเลยครับแดงชนะเลยแดงชนะเลย
แดงชนะแดงชนะ